ดีกับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาอันถ่ายวิดีโอเนาะ ข่อยมาอันขึ้นเขาพี่น้อง พ่อนายพาไปขึ้นคงขึ้นเขาเนาะ ก็สิไปเรื่อยๆ ไปเบิ่งกันเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง ว่าสิไปฮอดไส สวยๆ งามๆ ทั้งนั้นเลย เบิ่งทีละพี่น้อง โอ้ย วิวสวยมากเลยค่ะ งามพี่น้อง หลังจากฝนตกแล้วใหม่ๆ เนาะ มันก็งาม มันก็เปียก มันก็ชุ่มชื่น มันก็ต้นไม้ต้นหยังกะอันนั้นดีได้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปนำกันเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง ข่อยบ่รู้ว่าแถวใดพี่น้อง แต่ว่าข่อยก็สิถ่ายไปเรื่อยๆ จั่งซี้ว่า โอเคบ่นะพี่น้องเนาะ ว่าเพิ่นสิได้งามขนาดไหน ข่อยก็บ่เคยได้มาจักเทื่อดอกแถวนี้ ข่อยก็บ่รู้คือกัน ข่อยก็สิพาถ่ายเบิ่งเนาะว่าประมาณใดแบบใด เห็นบ่พี่น้อง อันอีหยังล่ะ แถวนี้ก็บ่เคยมาจักเทื่อเด้ พ่อใหญ่กับพาเมียขับเล่นไป เห็นบ่วะ ขับเล่นไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง ข้อยก็ลองขากล้องใหม่พี่น้อง จักสิงามได้ส่ำใด ข้อยก็บ่รู้คือกัน ว่าบางเทื่อมันก็สิไปล่วงไปเลยอิหยังกัน ข้อยก็บ่รู้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ เราพาขึ้นเขา ขึ้นเขาพี่น้อง งามอีหลีเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่าเว้าเอาเว้าเป็นเด้อนี่ งามอีหลี เบิ่งติล่ะ ความสวยงามของเพิ่นเนาะ ใส่ได้เลย แบบสบายสบายนะพี่น้อง คืองาม แปนเอิดเติดอยู่พี่น้อง ผู้ใดบ่ได้มากะเบิ่งเอาอยู่ในอันจอเนาะพี่น้องเนาะ ว่าแถวใดข้อยก็บ่รู้ แต่ว่าเบิ่งเอาความสวยความงามของเพิ่นนะอยู่ในจอ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เบิ่งติล่ะ ป๊าดที่โธ่ โอ้ มีแต่บ้านคนพี่น้อง มันสิเกิดขึ้นมาใหม่หรือจั่งใดข้อยก็บ่รู้คือกันนี่ก็ได้ ประมาณใดประมาณใดก็บ่รู้ แต่ว่า โอ้ย น้ำมันแถวนี้ถืกเนาะ น้ำมันถืกพี่น้อง ออกมานอกๆ ก็ยังถืก พุ้นน่ะ บ้านคนกำลังสิเกิดขึ้นค่ะ บักหลวงบักหลายเลยบัดนี้ รถนี่ก็หลายๆ บางทีล่ะ บ้านเกิดขึ้นบักหลวงบักหลายเลย ไปนำกันนะพี่น้องเนาะ นี่ดูเอานะคะ เดี๋ยวก็จะได้เห็นโน่นเห็นนี่ จักเห็นหยังล่ะวะ ไปนำกัน ข่อยเป็นคนถ่าย หมู่เจ้าเป็นคนเบิ่งนะพี่น้องเนาะ ว่าสิไปไสแหน่มาไสแหน่ โอ้ย บ้านคนอยู่บนเขา บนตีนเขา สุดเทิงเทิงเลย จวดจาดไปเลย เอ้ย งามงาม แต่ว่าข่อยแนมด้วยตาเปล่ามันงามเลยพี่น้อง แต่ว่าอยู่ในกล้องมันก็อาจสิเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มันอาจสิบ่ท่อกันเด้อพี่น้องเด้อ แถวนี้น้ำท่วมประมาณเมตรหนึ่งคือกันเด้อ แถวนี้ก็ได้ สูงเติบอยู่เด้ บ่ธรรมดาปานใดเด้ นั่นล่ะ ข่อยว่าบ่ธรรมดงธรรมดาปานใด นั่นล่ะ นี่ล่ะ นี่นี่นี่เห็นบ่ เห็นบ่ เข้าท่าเนาะพี่น้องเนาะเข้าท่าเข้าท่าพี่น้อง สวยโอ้ยก็ตำซ้ายตำขวาอยู่จั่งซี้ล่ะวะ กล้องก็ได้หนทางอู้ย สวยสวยพี่น้อง เรียบซ้ายเรียบขวาไปตัว แดดพอจุลุยนี่ล่ะบ่ฮ้อนบ่หนาวดอกพี่น้องอากาศพอดี24 22นี่ล่ะ20เท่าใดบ่รู้เด้อพ่อใหญ่เลาก็บอก22หรือ24นี่ล่ะโอ้ย เห็นบ่เห็นบ่ They need live somewhere here.
No, he lives over that way.
อ๋อ different ยังว่าประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวตาอีกจักหน่อยก็สิได้หยุดนะเด้อเพราะว่า ข้อยบ่อยากให้มันนั่นคลิปยาวพี่น้องบางเที่ยเพิ่นก็ อันนั้น เฮ็ดไอ้อิหยังก็ล่ะ ไอ้กิ่งอัน นั่นหลาย งามเนาะพี่น้องเนาะงามหลาย นั่นล่ะ จังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาเบิ่งข่อยเด้อถ้ามักก็ขอผู้ละไลค์ผู้ละแชร์ผู้ละ Subscribe ข่อยแหน่เด้อ โอ้ยเฮ็ดมาตั้งบักโดนมานานบ่ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าเพิ่นบ่มีผู้ใดมักบ่แนวนี้ก็ว่า บ่มีคนมักคลิปแนวที่ข่อยเฮ็ดนี่บ่วะ ก็บ่เป็นหยังข้อยก็สิเฮ็ดถิ่มไว้นี่ล่ะผู้ใดอยากเบิ่งก็เบิ่งผู้ใดบ่อยากเบิ่งแล้วก็แล้วเนาะพี่น้องเนาะข้อยก็บ่ได้ว่าหยังหลายดอก ก็สิไปตามสไตล์ข่อยนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะประมาณนี้ล่ะประมาณนี้เห็นบ่ เออประมาณนี้ล่ะ เอาล่ะพี่น้องก็สิได้เอาไว้ซ้ำนี่ก็เนาะพี่น้องเนาะถ้ามักกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ นั่นล่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องขอบ